ขั้นตอนแรกนะคะ เราก็จะใส่พริกกับกระเทียมที่เตรียมไว้ลงไปค่ะ จากนั้นเราก็จะใส่น้ำลงไปนิดนึงค่ะ แล้วเราก็จะปรุงรสด้วยซอสหอยนางรมค่ะ แล้วก็ตามด้วยซอสฝาเขียวนิดนึงค่ะ แล้วก็จะใส่น้ำตาล ผงชูรส แล้วก็รสดีค่ะ ตามความชอบได้เลย จากนั้นเราก็จะใส่วัตถุดิบหลักของเราค่ะ ก็คือกุ้งและปลาหมึกที่เราลวกไว้ค่ะ ขั้นตอนสุดท้ายนะคะ เราก็จะใส่ใบกะเพราลงไปค่ะ เมื่อเสร็จแล้วนะคะ เราก็จะเอาใส่จานให้ผู้ปกครองชิมกันค่ะ
เป่าเป่าเป่า
ว้าว
ครับ
ค่ะเมื่อเรากินอาหารเมื่อสักครู่เข้าไปนะคะ ก็จะเกิดการย่อยอาหารเกิดขึ้นค่ะ โดยการย่อยอาหารจะมี 2 ประเภทคือ 1. การย่อยเชิงกลนะคะ เป็นการย่อยจากการเคี้ยวด้วยฟันค่ะ เพื่อทำให้อาหารมีขนาดเล็กลงค่ะ 2 ก็คือการย่อยเชิงเคมีนะคะ เป็นการทำให้อาหารเล็กลงด้วยเอนไซม์ค่ะ ซึ่งอาหารของเราก็คือกะเพราทะเลรวมค่ะ เป็นอาหารที่ครบ 5 หมู่ เพราะว่าอุดมไปด้วยโปรตีนที่มาจากกุ้งและปลาหมึกค่ะ คาร์โบไฮเดรตที่มาจากข้าว ไขมันที่ได้มาจากการใช้น้ำมันในการผัดค่ะ วิตามินและเกลือแร่นะคะ ที่ได้มาจากใบกระเพราพริกแล้วก็กระเทียมค่ะ ค่ะอาหารแต่ละประเภทของเรานะคะ ก็จะมีการย่อยที่แตกต่างกันออกไปค่ะ ก็คือหมู่ที่1นะคะก็จะเป็นโปรตีนที่ได้มาจากกุ้งและปลาหมึกค่ะ ขั้นตอนแรกนะคะ เมื่อเรากินอาหารเข้าไปเนี่ยก็จะมีการเคี้ยวที่ปาก แล้วก็จะเข้าสู่คอหอย กล่องเสียงก็จะปิดเพื่อป้องกันการสำลักของอาหารค่ะ จากนั้นก็จะลงไปที่หลอดอาหาร แล้วก็จะเกิดการบีบตัวเพื่อให้อาหารมีขนาดที่เล็กลงค่ะ แล้วก็จะเข้าสู่กระเพาะอาหาร ซึ่งจะเกิดการย่อยเชิงเคมีที่มีเอนไซม์ชื่อว่าเปปซินนะคะ สามารถย่อยสลายพันธะเปปไทด์ได้ แล้วก็จะได้เป็นโพลีเปปไทด์ค่ะที่สายสั้นลง จากนั้นอาหารก็จะเคลื่อนเข้าสู่ลำไส้เล็กค่ะ และจะถูกย่อยด้วยเอนไซม์ทริปซินและไคโมทริปซินนะคะ ได้เป็นเปปไทด์ค่ะ และมีเอนไซม์ที่ชื่อว่าคาร์บอกซีเปปทิเดสนะคะ ย่อยโปรตีนและเปปไทด์ย่อยเรื่อยๆ จนได้เป็นไดเปปไทด์แล้วก็จะถูกเอนไซม์ไดเปปทิเดสนะคะ ย่อยจนได้เป็นกรดอะมิโนค่ะ ค่ะต่อมาก็คือหมู่ที่ 2 ค่ะคาร์โบไฮเดรตซึ่งเราจะได้จากข้าวค่ะ เหมือนเดิมค่ะเมื่อเรากินเข้าไปก็จะเกิดการเคี้ยวที่ปาก แล้วก็จะมีเอนไซม์อะไมเลสจากน้ำลายมาย่อยแป้งและไกลโคเจนให้กลายเป็นมอลโทสและเดรกทินค่ะ ซึ่งเป็นการย่อยเชิงเคมีในปากค่ะ จากนั้นก็จะลงไปที่คอหอยหลอดอาหาร ซึ่งก็จะเกิดการบีบตัวเพื่อให้อาหารมีขนาดเล็กลงค่ะ แล้วก็จะเข้าสู่กระเพาะอาหารค่ะ ซึ่งในส่วนนี้นะคะจะไม่มีการย่อยเกิดขึ้นค่ะ เพราะว่าไม่มีเอนไซม์ที่สามารถย่อยเดรกทินได้ค่ะ แล้วก็จะลงไปที่ลำไส้เล็กค่ะ จะถูกย่อยด้วยเอนไซม์อะไมเลสจากตับอ่อนได้เป็นน้ำตาลโมเลกุลคู่ค่ะ จากนั้นจะถูกเอนไซม์ที่เซลล์บุผิวที่ผนังลำไส้เล็กย่อยนะคะ โดยมอลโทสจะถูกย่อยด้วยมอลเทสได้เป็นกลูโคสค่ะ ซูโครสนะคะจะถูกย่อยด้วยซูเครสได้เป็นกลูโคสกับฟรักโทสค่ะ แลคโทสจะถูกย่อยด้วยแลคเทสนะคะ ได้เป็นกลูโคสกับกาแลคโทสค่ะ ค่ะ ต่อมาเป็นหมู่ที่ 3 และหมู่ที่ 4 ค่ะ วิตามินและเกลือแร่นะคะ ที่เราได้จากใบกะเพราพริกแล้วก็กระเทียมค่ะ ค่ะ เมื่อเรากินเข้าไปนะคะ ก็จะเกิดการเคี้ยวเหมือนเดิม จากนั้นก็จะเข้าสู่คอหอย กล่องเสียงก็จะปิดเพื่อป้องกันการสำลักของอาหารค่ะ แล้วก็จะเข้าสู่หลอดอาหาร หลอดอาหารก็จะเกิดการบีบตัวเหมือนเดิมนะคะ เพื่อให้อาหารเล็กลงค่ะ แล้วก็จะเคลื่อนเข้าสู่กระเพาะอาหารค่ะ แล้วไปที่ลำไส้เล็ก ซึ่งวิตามินจากผักที่ได้นะคะ ก็จะถูกดูดซึมในส่วนนี้ค่ะ ต่อจากนั้นนะคะก็จะลงไปที่ลำไส้ใหญ่ ซึ่งก็จะดูดซึมเกลือแร่และวิตามินไปส่วนต่างๆ ของร่างกายค่ะ ค่ะหมู่สุดท้ายนะคะก็จะเป็นไขมันนะคะที่เราได้จากน้ำมันที่เราใช้ผัดค่ะ เมื่อเรากินเข้าไปก็จะเกิดการเคี้ยว แล้วก็จะลงไปที่คอหอย กล่องเสียง เข้าหลอดอาหารนะคะ แล้วก็จะเข้าสู่กระเพาะอาหารค่ะ ในส่วนนี้มีเอนไซม์ไลเปสนะคะ มาช่วยย่อยไขมัน แต่ว่าย่อยได้ไม่มากค่ะ จากนั้นก็จะเคลื่อนเข้าสู่ลำไส้เล็กค่ะ น้ำดีจากตับก็จะช่วยทำให้ไขมันแตกตัวเป็นหยดเล็กๆค่ะ แล้วไลเปสนะคะ จากตับอ่อนก็จะมาย่อยไขมัน ได้เป็นกรดไขมันและกลีเซอรอลค่ะ แล้วกรดไขมันกับกลีเซอรอลนะคะ ก็จะถูกดูดซึมเข้าสู่หลอดน้ำเหลืองฝอย เพื่อลำเลียงไปหัวใจค่ะ